ทุกคนมาดูวิธีการปอกกระเทียมด้วยสิ่งนี้กันค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการปอกกระเทียมแบบง่ายๆที่หลายคนไม่เคยรู้ เราใช้กระเทียมในการทำอาหารทุกวันอยู่แล้วนะคะ ปอกแบบนี้ก็สะดวกดีเพราะว่าปอกครั้งเดียวเก็บไว้ใช้ได้หลายวันเลย อันดับแรกเราก็ต้องนำกระเทียมมาตัดแบบนี้ก่อนนะ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ตัดจนเห็นเนื้อแบบนี้เลยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องตัดเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นด้านจุก นี่แกะออกก่อนจะได้ตัดง่าย ตัดออกแค่เพียงเล็กน้อยเพื่อให้กลีบกระเทียมแยกออกจากกันนะคะ เวลาปอกก็จะทำได้ง่าย เมื่อเราได้กระเทียมแบบนี้ก็ให้นำมีดค่ะ ลงมาแล้วก็ใช้มือทุบนะคะ อันนี้ก็สามารถแกะกระเทียมออกมาได้ง่าย ๆเลย นี่บางกลีบก็หลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆ แกะเปลือกออกได้แบบง่ายสุดๆไปเลย แกะกระเทียมแบบนี้นะคะ แกะแค่ครั้งเดียวก็เก็บกระเทียมไว้ทำอาหารได้นานเลย มาดูวิธีที่2กันเราจะปอกกระเทียมโดยใช้ขวดน้ำพลาสติก วิธีนี้ก็ง่ายมากๆค่ะ หลายคนอาจยังไม่รู้ เราก็จะตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อให้กลีบกระเทียมแยกออกมาได้โดยง่าย ก็ใช้วิธีตัดหัวตัดท้ายเหมือนวิธีแรกเลยค่ะ นี่ได้ประมาณนี้นะ เราก็นำไปใส่ขวดพลาสติกได้เลย สามารถทำทีละเยอะๆก็ได้นะคะ จากนั้นก็เขย่าเลยค่ะ ออกแรงเขย่าไปเขย่ามา แป๊บเดียวเปลือกก็จะหลุดออกมาได้โดยง่ายเลย นี่ค่ะสภาพหลังจากเขย่าแล้วนะคะ เปลือกกับเนื้อก็แยกกันเรียบร้อย เราก็จะได้แบบนี้ปอกเรียบร้อยเลยแค่เขย่าแค่นั้นเอง ส่วนบางอันที่ยังมีเปลือกติดอยู่นะคะ ก็สามารถแกะเปลือกได้ง่ายมากๆเลยค่ะ 2 วิธีปอกเปลือกกระเทียมแบบง่ายๆ จากครัวแม่ผึ้งลองนำไปใช้ดูนะคะ